สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ ขอเล่าต่อในตอนนี้นะครับ เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องเราเนี่ยกำลังเลือกอยู่เสมอ ไม่ว่าจะมีใครมาสั่งคุณหรือไม่มีใครมาสั่งคุณนะครับ คุณก็จะเลือกอยู่เสมอ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามนะครับ ถ้ามีคนมาสั่งให้คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อาจจะเป็นด้วยการบังคับนะครับ คุณเองเนี่ยก็จะสามารถเผชิญหน้ากับปัญหานั้นๆ แต่เป็นในลักษณะผู้รับเคราะห์นะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนนะครับ เอาปืนมาจ่อหัวคุณเนี่ย คุณนะต้องวิ่งระยะมาราธอนให้ได้ห้าชั่วโมงนะ ไม่งั้นเนี่ยผมจะเป่าหัวคุณเลย ถ้าแบบนี้นะครับ เราจะทำได้ทันทีเลย คือเมื่อไหร่ก็ตามอะครับ ที่เราเนี่ยเป็นคนเลือกปัญหาด้วยตัวเองนะครับ เราจะรู้สึกมีอำนาจเหนือปัญหานั้นๆ รู้สึกไหมครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เราเนี่ยถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับปัญหานั้นๆนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่เต็มใจนะครับ เราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยตกเป็นผู้รับเคราะห์ในทันที คล้ายๆกับว่างานเนี้ยมันไม่ใช่งานของเรา แต่เราต้องทำงานเนี้ยให้ได้และให้มันได้ออกมาดีด้วยนะครับ ทั้งๆที่เราเนี่ยไม่ได้ชอบสิ่งนั้นนะครับ ความเป็นจริงแล้วเนี่ยบางทีมันก็เรียบง่ายนะครับ เพราะเราทุกคนนะครับต้องรับผิดชอบต่อทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายนอกนะครับ เราเองเนี่ยสามารถควบคุมทุกอย่างได้นะครับ แต่มันก็ไม่เสมอไปถูกไหมครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ เราเลือกได้ว่าเราเนี่ยจะคิดหรือจะตอบสนองอย่างไรนะครับ หรือว่าง่ายนะครับ ถ้าคุณเนี่ยเจอปัญหาแล้วคุณเลือกที่จะหนีมันนะครับ คุณไม่ยอมรับมันเนี่ย ก็เท่ากับว่าคุณเนี่ยได้เลือกไปแล้ว ก็ถือว่าอันนี้นะครับ มันคือความรับผิดชอบของคุณ ที่คุณเลือกที่จะคิด เลือกที่จะตอบสนองกับเหตุการณ์นั้นๆนะครับ แต่ถ้าเรานะครับ รู้ว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์เลือกอยู่เสมอนะครับ เราก็จะตัดสินใจได้ถูกต้องไงครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่คุณต้องตระหนักรู้เลยก็คือว่าเรานะครับไม่ควรจะไปแคร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่เราเนี่ยควรจะเลือกแคร์บางสิ่งบางอย่าง แต่คำถามสำคัญนะครับ ก็คือเราจะเลือกแคร์อะไรล่ะครับ นั่นแหละครับ มันก็คือค่านิยมของเรา นั่นก็คือค่านิยมแรกที่เราจะมาพูดกันนะครับ นั่นก็คือความรับผิดชอบนั่นเองครับ เราต้องมาทำความเข้าใจตรงนี้กันสักนิดนึงนะครับ ความรับผิดชอบกับความผิดเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ คือเหมือนผู้เขียนเองอะครับ เขาก็มีวิธีคิดที่แตกต่างออกไปนะครับ ระหว่างความรับผิดชอบกับความผิดเนี่ย ความผิดนะครับ เขามองว่ามันคือเรื่องในอดีต ส่วนความรับผิดชอบเนี่ยมันคือเรื่องในปัจจุบัน เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าความผิดนั้นเนี่ยมันมาจากสิ่งที่เราเนี่ยเลือกไปแล้วนะครับ ก็คือเรื่องราวในอดีตเนี่ย ไอตัวความรับผิดชอบเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นผลมาจากสิ่งที่เราเลือกในทุกๆวินาทีหรือในทุกๆวันนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณนะครับกำลังเลือกจะอ่านหนังสือเล่มนี้ หรือคุณนะครับกำลังเลือกที่จะฟังขอเล่าต่อเนี่ย ซึ่งคุณได้กำลังเลือกแล้วไงครับว่าคุณเนี่ยจะเชื่อแนวคิดนี้หรือเปล่า มันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้นะครับ ซึ่งผู้เขียนเองเนี่ยเขาก็มองว่ามันก็เป็นความผิดของเขา ถ้ามันห่วยแตกนะครับแต่ถ้าสำหรับคุณนะครับคุณเองเนี่ยที่เป็นผู้ฟังหรือเป็นผู้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับคุณเองเนี่ยต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่คุณเลือกครับเพราะว่าไอ้สิ่งที่คุณฟังหรือสิ่งที่คุณอ่านเนี่ยมันคือหน้าที่รับผิดชอบของคุณไงครับเพราะผู้เขียนเองนะครับเขาก็ไม่ได้บังคับให้ผมเนี่ยอ่านประโยคนี้หรือผมเองนะครับก็ไม่ได้บังคับให้คุณเนี่ยฟังเรื่องราวเหล่านี้ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับคนที่ผิดเนี่ยอาจจะเป็นคนอื่นหรือเป็นคนที่คนที่พิมพ์หรือคนที่เขียนหรือผมเองที่เล่าผิดๆไปนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยก็คือว่าคุณเองคนเดียวเท่านั้นแหละครับต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเพราะคุณเองนะครับต้องมีความคิดที่จะไต่ตองถึงสิ่งที่มันถูกหรือสิ่งที่มันผิดนะครับแล้วก็เลือกใช้สิ่งที่มันดีหรือควรค่าต่อตัวคุณเองนะครับก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผู้เขียนเองเนี่ยผู้เขียนเองนะครับเขาก็โดนแฟนทิ้งนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาก็เสียใจมากๆแต่แล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขานะครับเขาก็พยายามรับผิดชอบตัวเองกับความผิดของเขาในอดีตนั่นก็คือการยอมรับของเขานั่นเองครับซึ่งเขาเองนะครับเขาก็เริ่มปรับปรุงตัวเริ่มออกกำลังกายอยู่กับเพื่อนมากขึ้นนะครับเริ่มออกไปเจอคนใหม่ๆไปเรียนต่อบ้างไปทำงานอาสาบ้างทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีขึ้นนะครับแม้ว่าเขาเองนะครับก็ยังโกรธแฟนคนเก่าอยู่แต่อย่างน้อยๆนะครับเขาก็กำลังรับผิดชอบอารมณ์ของตัวเองนั่นเองครับเขาก็เลยมีค่านิยมที่ดีขึ้นนั่นเองครับค่านิยมในที่นี้ของเขานะครับเขาก็มีการตั้งเป้าหมายมีมีการเรียนรู้ที่จะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นนะครับแทนการไปเพ่งโทษว่าแฟนเก่าของเขาเนี่ยไม่กลับมาแก้ไขสิ่งที่เธอทำไปนะครับเขาเนี่ยก็เริ่มจากการแก้ที่ตัวเขาเองก่อนนะครับแต่เขาเนี่ยไม่ได้โทษตัวเองแต่เขาเลือกที่จะตระหนักถึงความผิดพลาดของตัวเองมากกว่าครับว่าเขาเองเนี่ยบางทีอาจจะทำตัวห่วยอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนักทำให้ชีวิตคู่ของเขานะครับไม่ได้ราบรื่นแต่สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับคือเขาเนี่ยเลือกที่จะลุกมารับผิดชอบกับปัญหาของตัวเขาเองนะครับอันนี้แหละครับมันสำคัญกว่าเขาเลือกที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นไม่โทษคนอื่นนะครับแต่เขาเนี่ยพยายามใช้ความเจ็บปวดเหล่านี้แหละครับมาเป็นพลังให้เขานะครับได้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอย่างที่มันควรเป็นไงครับสิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยนะครับก็คือผมมองว่าเขาเนี่ยเลือกที่จะทำทุกๆวันนะครับเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบง่ายๆเนี่ยแหละครับแค่ว่าเขาเนี่ยหันมาเลือกแคร์ในสิ่งที่มันสำคัญจริงๆนะครับและเขานะครับพยายามจัดลำดับความสำคัญใหม่หาตัวชี้วัดใหม่ๆนะครับเลิกพฤติกรรมเดิมๆแล้วเขาเองเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัวเขานะครับมีคุณค่ามากขึ้นทีนี้เขาก็เลยอยากให้เรานะครับลองตั้งคำถามกับตัวเราเองนะครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันถูกต้องจริงๆหรือเปล่าเราลองดูนะครับว่าเราเองเนี่ยกำลังเลือกอยู่เสมอหรือเปล่าเพราะแน่นอนครับเราเนี่ยกำลังเลือกอยู่เสมอก็เอาเป็นว่าผมก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับไอ้คำว่าเราเลือกอยู่เสมอเนี่ยมันก็คือเราเนี่ยเลือกรับผิดชอบต่อปัญหา ต่อสิ่งที่เรานะครับควรแคร์ต่อสิ่งที่มันสำคัญกับเราจริงๆแล้วเมื่อเราเนี่ยได้เลือกค่านิยมที่มันถูกที่ควรแล้วนะครับไอ้ความเจ็บปวดเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะสอนเราไงครับให้เรานะครับพัฒนาตัวเองได้ดียิ่งขึ้นมากไปกว่านั้นนะครับไอ้ความผิดพลาดในอดีตเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้เรานะครับแข็งแกร่งมากขึ้นและปัญหาหรืออุปสรรคที่เราเจอนะครับมันก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กสำหรับเราไปเลยไงครับไม่ว่าคุณนะครับจะมีความรับผิดชอบหรือไม่มีความรับผิดชอบนะครับแต่สุดท้ายยังไงแล้วนะครับคุณก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อตัวคุณเองเสมอแหละครับเพราะถ้าคุณไม่มีความรับผิดชอบต่อตัวคุณเองนะครับชีวิตคุณนะครับมันก็จะเจอแต่ปัญหาไม่รู้จักจบจากสิ้นเพราะฉะนั้นนะครับเรามารับผิดชอบต่อปัญหาที่มันอยู่เบื้องหน้าเรากันดีกว่าครับเพื่อจะให้เราเนี่ยมีพลังที่ยิ่งใหญ่นะครับก็ไม่ว่าจะยังไงนะครับคุณเองเนี่ยแหละครับก็มีสิทธิ์เลือกเพราะเรานะครับกำลังเลือกอยู่เสมอก็คุณเองนะครับก็ลองเลือกในสิ่งที่มันถูกที่มันควรดูนะครับแล้วคุณเองเนี่ยแหละครับจะได้เป็นคนกำหนดชีวิตตัวคุณเองก็สำหรับวันนี้นะครับขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ